คุณผู้ชมคะหลังจากที่เกิดไฟป่าที่บริเวณอำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาแน่นอนส่งผลให้คุณภาพอากาศในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่วันนี้ยังคงแย่อยู่นะคะโดยวันนี้ค่ะหลังจากที่เกิดไฟป่าขึ้นก็ส่งผลให้คุณภาพอากาศมีค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่า PM 2.5 สูงเกินค่ามาตรฐานค่ะ หลังจากที่เกิดไฟป่าลุกไหม้อย่างหนักนะคะในพื้นที่ตำบลสะเมิงใต้อำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะลุกลามไปทั่วยอดดอยเลยนะคะช่วงค่ำของวันนี้ส่งผลให้คุณภาพอากาศในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้ก็ยังคงมีฝุ่นละอองปกคลุมทั่วเมืองคุณภาพอากาศย่ำแย่ค่ะวันนี้ติดอันดับ1ใน3ของโลกเลยนะคะ
ครับ
โดยแอปพลิเคชัน Air CMI มีการแสดงคุณภาพอากาศจากเครื่องวัดที่อำเภอเมืองเชียงใหม่มีค่า PM 2.5 อยู่ที่ 83 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรส่วนที่อำเภอสะเมิงค่ะพื้นที่ที่เกิดไฟป่าค่า PM 2.5 พุ่งสูงขึ้นอยู่ที่ 96 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรแต่ว่าอำเภอที่พบ PM 2.5 สูงที่สุดเป็นพื้นที่ 3 อำเภอโซนเหนือของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะได้แก่อำเภอชัยปราการอยู่ที่ 142 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรอำเภอเชียงดาว 145 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรและอำเภอฝาง 201 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ
ครับจะเห็นได้ว่ากระแสลมนะครับก็พัดพาหมอกควันขึ้นไปทางอำเภอตางตอนเหนือของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็จะมีค่าฝุ่นควันมากกว่าในพื้นที่อื่นๆนะครับท่านผู้ชมครับช่วงหน้ายังคงมีสถานการณ์